โปรเจคเตอร์ของ Goojodoq รุ่นนี้ HY320 mini สามารถติดตั้งและก็ใช้งานแอปพลิเคชัน True Vision Now ได้นะครับ เราเข้าไปสามารถดูพรีเมียร์ลีกได้ สามารถดูไทยลีกได้นะครับ มีตารางโปรแกรมให้ดูนะครับ กดเลือกดูได้เลย เดี๋ยวดูภาพบางส่วนจาก True Vision Now นะครับ ซึ่งฉายภาพโดยโปรเจคเตอร์เครื่องนี้นะครับ รุ่น HY320 mini จากแบรนด์ Goojodoq นะ ด้านหลังโปรเจคเตอร์มีลำโพงนะครับ
นั่นแหละครับลั่นเลยครับบอลจังหวะไหลมาเข้าทางธิติพันธ์โอ้โห
ดูบอลไทยลีกได้จอใหญ่ๆภาพชัดๆ เสียงชัดๆ แบบนี้เลยนะครับ โปรเจคเตอร์พกพารุ่นนี้ยังสามารถดูแอปพลิเคชันอื่นๆได้อีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Netflix YouTube นะครับเราเข้า YouTube นะ ตอนนี้ก็เข้ามาที่ YouTube แล้วนะครับ เดี๋ยวลองเปิดอะไรดูสักอย่างหนึ่งนะครับผม
สายใยของพี่น้อง และชะตากรรมของอียิปต์
ผมก็มีดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมมาแล้วนะครับ ก็จะมี AIS Play เอาไว้ดูฟรีทีวีได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับ แล้วก็ไปที่ Live TV กดเลือกดูฟรีทีวีได้เลยนะครับ มีฟรีทีวีให้ดูเพียบ เหมือนทีวีทั่วไปเลยนะครับ เหมือนทีวีปกติเลยนะ ใช้โปรเจคเตอร์ตัวนี้ดูฟรีทีวีได้เลยนะครับ ดูข่าวดูหนังดูได้ปกติเลย หรือจะดูหนังดูซีรีส์ผ่านแอป iQIYI ก็ได้นะครับ
ลืมแนะนำตัวเองเลย ข้าชื่อหยวนม่อ
และยังสามารถโหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมได้ที่ Play Store ด้วยนะครับ ล็อกอินเข้าใช้งาน Google Play ให้เรียบร้อย ก็จะสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆเพิ่มเติมได้จาก Google Play Store ได้เลยนะครับ มีแอปให้ดาวน์โหลดติดตั้งเพิ่มเติมอีกเพียบเลยนะครับ สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ผ่านทาง Wi-Fi บ้านก็ได้ หรือว่าจะเป็น Wi-Fi ของโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับ รองรับสัญญาณ Wi-Fi 2.4G แล้วก็ 5G หรือใครจะปล่อยอินเทอร์เน็ตจากโทรศัพท์มือถือ แล้วก็เชื่อมต่อได้เลยนะครับ นอกจากนี้ยังมีบลูทูธด้วยนะ สามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆผ่านทางบลูทูธได้ ไม่ว่าจะเป็นเมาส์คีย์บอร์ด หรือว่าลำโพงบลูทูธก็ต่อได้เลยนะครับ และอุปกรณ์ใน1เซตจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยนะครับ ของใน1เซตนะครับก็จะมีรีโมทคอนโทรลปลั๊กไฟ ขาปลั๊กไฟแบบ 2 ขา แถมสาย HDMI ให้ 1 เส้น คู่มือวิธีการใช้งาน และโปรเจคเตอร์ของเรารุ่น HY320 mini ตัวนี้จะเป็นหน้าเลนส์สามารถหมุนปรับความคมชัดได้ มีขาตั้ง สามารถปรับมุมปรับองศาได้ ด้านล่างขาตั้งมียางกันลื่น มีรูเกลียวใส่ขาตั้งได้ อันนี้เป็นด้านหลังเครื่อง สวิตช์เปิดปิดเครื่อง ช่องเสียบสาย HDMI ช่องเสียบสายแจ็คหูฟัง ช่องเสียบ USB ช่องเสียบสายปลั๊กไฟ ช่องระบายอากาศ และรูลำโพง น้ำหนักเบาขนาดเล็กพกพาสะดวก ใช้ดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์ หรือใครไปสายทำงานพกไปพรีเซนต์งานก็ได้นะครับเขามีสาย HDMI ให้ กดสั่งซื้อที่ตะกร้าสีเหลืองมุมซ้ายมือหน้าคลิปนี้ได้เลย มีเก็บเงินปลายทางให้ด้วย ท่านใดมีข้อสอบถามเพิ่มเติม พิมพ์พูดคุยได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ